ก็มีการกำหนดแนวทางการจำหน่ายสลากผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์โดยจะใช้แอปเป๋าตังนี่แหละครับที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของรัฐบาลที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีความมั่นคงปลอดภัยมีผู้ใช้งานตอนนี้ประมาณ สี่สิบ กว่าล้านคนซึ่งระบบครับก็จะสั่งซื้อแล้วก็จะถูกจดบันทึกจัดเก็บข้อมูลไว้สามารถตรวจสอบข้อมูลการซื้อการขายได้แก้ไขปัญหาสลากเปลี่ยนมือได้ด้วยและที่สำคัญก็จะทำให้ราคานั้นเป็นไปตามกำหนดและเมื่อถูกรางวัลเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนให้เราไปติดต่อขอรับรางวัล
อืม
อาจจะเอาระบบของเอกชนมาปรับปรุง
ครับ
ก็ดีนะถือว่าเป็นแนวทางที่ดี
อืม
นะครับซึ่งแพลตฟอร์มเนี่ยจะสามารถจำหน่ายได้งวดแรกก็คือวันที่ สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไป
ครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ซื้อและผู้ขายสอดคล้องกับวิถีใหม่ด้วย New Normal
นี่เรากำลังจะได้เห็นสลากใบละ แปดสิบ บาทแล้วใช่ไหมครับพี่อ๊อฟ
ก็ก็น่าจะเป็นจริงได้เขา confirm แล้วไง
น่าจะเป็นได้ อ่า
<laughs> confirm มาแล้วแต่ถ้า
นะผ่านแอปเป๋าตัง
ถ้าดูตามสถานการณ์อย่างผู้จำหน่ายออนไลน์บางส่วนที่โดนการตรวจสอบตรวจสอบไป
อืม
มันก็ส่งผลดีนะพอเขาตรวจสอบปุ๊บก็มีบางรายก็จำหน่าย แปดสิบ บาท
อืม
ก็เป็นข้อดีของของผู้ซื้อไป
อืม
นะฮะแต่หลายคนก็เสนอวิธีหลายวิธีใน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 การแก้ไข
ครับ
แต่ทีนี้อย่างที่บอกมันเป็นละครหนังชีวิตมาค่อนข้างยาวอ่ะ
โอ้โห ตั้งแต่ผมเด็กๆอ่ะ
มันหลายสิบปีอ่ะ ใช่ไหม
อย่างนั้นเลยดีกว่า คือตอนเนี้ยเอาจริงๆ หาซื้อใบละ เก้าสิบ ยังยากเลยครับพี่อ๊อฟ
เออเออเอออัน
อืมแต่ถ้าเกิดว่าสามารถขายได้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ใบละ แปดสิบ ผ่านแอปเป๋าตังได้เนี่ย ก็จะดีมากๆนะ
ใช่